การซักผ้าแบบง่ายๆแบบ automatic ด้วยถังซักขนาด สิบห้า กิโลกรัม ตอนนี้ใช้มาครบประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวเครื่องซักผ้ากันนะครับผม เป็นเครื่องซักผ้าของ LG นะครับ ขนาด สิบห้า 16 โลนะครับ ประมาณนี้เนาะ ของผมเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ในตลาดนะครับที่เขาขายกันจะมีสีขาวด้วยนะครับ นี่รุ่นนี้เดี๋ยว ผมจะมา รีวิวเนาะตอนนี้ใช้มาครบประมาณหนึ่งปีนะครับ ตัวนี้เป็นแบบเทอร์โบดำนะครับ นี่ระบบของเขานะครับ สามารถล้างถังซักได้ด้วยนะครับ เป็นแบบ auto เป็นแบบถังเดียวแบบฝาบนครับ อันนี้ด้านในถังซักนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ราคาคุ้มค่ามากเลยนะครับ ตอนซื้อมาก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทครับ นี่ครับ หนึ่งปีแล้วยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการซักให้ดูนะครับ เดี๋ยวเทเสื้อผ้าลงไปนะครับ ครับนี่ก็ใส่เต็มถังเลยนะครับ เสื้อผ้า เก็บไว้หลายวันเลย เอามาซัก นี่ครับ เดี๋ยวจะลองทักซักแบบเต็มถังแบบนี้ให้เลยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีช่องใส่ น้ำยา ปรับผ้านุ่ม แล้วก็ น้ำยาซักผ้าครับ อันนี้เป็นน้ำยาซักผ้าจะอยู่ด้านในนะครับ จริงๆเป็นขวดไฮเตอร์ แต่ด้านในเป็นน้ำยาซักผ้านะครับ น้ำยาซักผ้านะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม ใส่อย่าให้อย่าให้เกินแม็กนะครับ เดี๋ยวน้ำยาจะลงมารอบแรกแล้ว มันไม่หอมครับ เราต้องใส่อย่าให้เกิน อ่า นี่ครับ หมดพอดี <laughs> ประมาณนี้นะครับ พอแล้วพอแล้ว อ่า เราก็เปิดกดปุ่ม power ก่อนครับ นี่มันก็จะขึ้น แบบนี้นะครับ ให้เราเตรียมกดปุ่ม start ได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถตั้งได้นะครับว่าจะให้มันปั่นนุ่มนวลหรือปั่นแรง อันนี้เสียงเตือนครับตอนนี้ผมปรับไปที่ดัง นี่ตอนนี้เป็น auto หมดเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้แบบไหนก็ เนี่ยสามารถปรับได้นะครับอยากได้น้ำความสูงประมาณไหน ถ้าเราจะปรับเองนะครับ ตอนนี้ผมเป็น auto แล้ว เรากดได้เลย ส่วนตอนนี้จะเป็นเวลาของการปั่นนะครับ ของการซักอ่า อันนี้จะเป็นให้เราเลือกว่าเราจะล้างน้ำกี่รอบนะครับล้างเสื้อผ้ากี่รอบ อันนี้ก็คือเลือกเลือกความแรงของการปั่น ปั่นแรงปั่นปานกลางปั่นเบา ส่วนอันนี้ จะเป็นโหมดการซักครับเป็นโปรแกรมการซักซักแบบทั่วไปซักผ้าขนสัตว์ซักเครื่องนอนซักชุดนักเรียนก็จะมีเรื่องนะครับ ไปอันนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมการซัก ด้วยนะครับผมเป็นการเพิ่มการซักโหมดการเพิ่มการซักปกติก็คือ ใช้เวลานานกว่าครับคือซักซักให้สะอาดยิ่งขึ้นเนาะต่อไปซักด่วนก็คือซักแบบรวดเร็วซักแป๊บเดียวเสร็จอย่างเงี้ยประมาณยี่สิบห้านาทีไปการล้างแบบพิเศษก็คือล้างเยอะๆให้มันล้างหลายๆรอบอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นระบบ auto นะครับต่อไปจะเป็นล้างถังซักได้ด้วยครับ อ่าส่วน ความคิดของผมนะ auto นั้นครองโลก auto คือเสร็จ เอานุ่มนวลเหรอ เอาเดี๋ยวผ้ามันจะ อ่าสำหรับเสื้อผ้าที่แบบ ไม่ต้องการความรุนแรงเยอะ นี่ครับ กดสตาร์ทได้เลยมันก็จะคำนวณเวลานะครับ ขนาดสิบห้าโลนะครับ แล้วทำงานยากมากเลยรุ่นนี้ แล้วมันก็จะคำนวณเวลาให้นะครับ จับเสื้อผ้าอยู่ นี่ใช้เวลาห้าสิบเจ็ดนาทีครับ ก็คือทุกกระบวนการห้าสิบเจ็ดนาทีเสร็จก็สามารถนำไปตากได้เลย ตอนนี้จะปล่อยน้ำลงนะ นะครับผมรีวิวก็จะประมาณนี้นะครับการซักผ้าแบบง่ายๆแบบ automatic ไม่เปลืองพื้นที่นะครับ ด้วยถังซักขนาดสิบห้ากิโลกรัมนะครับ ฝั่งนี้จะโดนแดดเยอะนะครับก็เลยใส่ผ้าคลุมอีกชั้นนะครับเพื่อไม่ให้แดด ทำสีซีดอะไรอย่างนี้เนาะสีก็จะสวยอยู่ตลอด เสื้อผ้าก็จะใหม่อยู่ตลอด อ่าตรงนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศโซนซักล้างของคุณพ่อบ้านนะครับ อ่า นี่ครับก็รออีกหนึ่งชั่วโมงเนาะ ถึงจะซักซักเสร็จแล้วก็คุณพ่อบ้านต้องมาตากผ้าเองนะครับน่าสงสารมากเลยใครที่สนใจรุ่นนี้ก็กดซื้อผ่าน ลาซาด้า ได้เลยนะครับผมกดสั่งซื้อในลิงก์ได้เลยนะครับผมผมจะแปะไว้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับผม กดเข้าไปดูได้เลยราคามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอรีวิวประมาณนี้นะครับผมที่ไม่ได้เลือก เครื่องซักผ้าฝาหน้าเพราะว่า ถ้าขนาดสิบห้ากิโลกรัมเนี่ย มันจะต้องจ่ายในราคาที่สูงกว่านี้เยอะเยอะมากเลยนะครับผม เราก็เลยแบบเออดูต้นทุนเป็นหลัก ได้สิบห้ากิโลแล้วก็ได้เป็นฝาบนเนาะ แล้วก็เป็น LG ด้วยรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมเลยที่เขานำกันนะครับประมาณนี้ครับ